หมอทางเดินอาหาร แนะนำ 5 อาหารปลดล็อกท้องผูก หนึ่งในนั้นคนไทยดื่มกันทุกเช้า 5 อาหารที่ช่วยให้ขับถ่ายได้ดี ตามคำแนะนำของแพทย์ทางเดินอาหาร หนึ่งในนั้นกระตุ้นลำไส้ได้ในไม่กี่นาที หลายคนอาจเคยประสบปัญหาท้องผูก จนรู้สึกเหมือนติดอยู่ในนรกท้องผูก ซึ่งเป็นอาการที่แม้จะไม่สบายตัว แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติสำหรับหลายคน อย่างไรก็ตามหากเป็นอาการเรื้อรังควรไปพบแพทย์ แต่ข่าวดีก็คือ คุณไม่จำเป็นต้องรีบพึ่งยา เพราะมีอาหารหลายชนิดที่ช่วยกระตุ้นการทำงานของลำไส้ และคลายปัญหาท้องผูกได้อย่างธรรมชาติ ดร.มิคาอิน ยาคูบอฟ แพทย์ระบบทางเดินอาหารจาก Manhattan Gastroenterology เผยกับ The Post ว่า ผมพบผู้ป่วยท้องผูกบ่อยครั้ง แม้ว่ายาจะช่วยได้ แต่อาหารที่เรากินเข้าไปต่างหากคือก้าวแรกที่ดีที่สุด และเป็นธรรมชาติที่สุด และนี่คือ 5 อาหารที่ช่วยกระตุ้นลำไส้ ให้กลับมาทำงานอย่างนุ่มนวลเมื่อระบบขับถ่ายเริ่มรวน 5 อาหารช่วยปลดล็อกท้องผูก 1. กีวี ผลไม้ขนพูชนิดนี้เป็นแหล่งไฟเบอร์ทั้งละลายน้ำและไม่ละลายน้ำ อีกทั้งยังมีเอนไซม์แอคตินิดิน ซึ่งช่วยกระตุ้นการย่อยอาหารได้ ยาคูบอฟแนะนำว่าวันละ 1-2 ลูกก็เพียงพอสำหรับคนส่วนใหญ่ และยังมีน้ำตาลต่ำ ไม่ทำให้ท้องอืดเหมือนผลไม้บางชนิด 2. ข้าวโอ๊ต ข้าวโอ๊ตเป็นที่นิยมในกลุ่มคนรักสุขภาพ เพราะอุดมด้วยไฟเบอร์ละลายน้ำโดยเฉพาะเบต้ากลูแคน ซึ่งช่วยดึงน้ำเข้าสู่ลำไส้ทำให้อุจจาระนุ่มและขับถ่ายง่ายขึ้น การเริ่มต้นเช้าด้วยข้าวโอ๊ตจึงเป็นทางเลือกที่ดี งานวิจัยยังพบว่า กินข้าวโอ๊ตเป็นประจำช่วยลดความเสี่ยงโรคเบาหวานชนิดที่ 2 โรคหัวใจ และภาวะอ้วน อย่างไรก็ตามควรหลีกเลี่ยงข้าวโอ๊ตรสสำเร็จรูปที่ผ่านการแปรรูป เพราะมักมีน้ำตาลเพิ่ม 3. เมล็ดเจีย เมล็ดเล็กๆ เหล่านี้สามารถดูดซึมน้ำได้หลายเท่าตัวน้ำหนักตัว กลายเป็นเจลที่ช่วยเพิ่มปริมาณ และทำให้อุจจาระนุ่มขึ้น นอกจากนี้ยังอุดมด้วยโอเมก้า 3 และไฟเบอร์ แนะนำให้ใส่เมล็ดเจีย 1-2 ช้อนโต๊ะลงในน้ำ โยเกิร์ตหรือสมูทตี้ แช่ทิ้งไว้อย่างน้อย 10 นาที เพื่อให้พองตัวเต็มที่ก่อนรับประทาน 4. กาแฟ กาแฟแก้วแรกตอนเช้า ช่วยกระตุ้นการบีบตัวของลำไส้ใหญ่ได้จริง โดยบางคนอาจรู้สึกผลลัพธ์ภายในไม่กี่นาทีหลังดื่ม อย่างไรก็ตามการดื่มคาเฟอีนมากเกินไป อาจทำให้ร่างกายขาดน้ำ และทำให้ท้องผูกหนักขึ้น ควรดื่มน้ำตามมากๆ เพื่อช่วยรักษาความชุ่มชื้น 5. ผักขมต้ม ผักขมที่มีน้ำเป็นส่วนใหญ่ถึง 90-95% เป็นแหล่งแมกนีเซียมที่ช่วยดึงน้ำเข้าสู่ลำไส้ พร้อมไฟเบอร์และธาตุเหล็กไฮสูง เหมาะสำหรับผู้ที่มีท้องผูกเกี่ยวข้องกับภาวะโลหิตจาง ผักขมต้มครึ่งถ้วย ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นและไฟเบอร์ให้มื้ออาหาร และย่อยง่ายกว่าผักสด เหมาะจะกินคู่กับโปรตีนจานโปรด ดรมิคาอินยาคูบอฟกล่าวว่า อาหารที่ช่วยบรรเทาท้องผูก มักอยู่ในกลุ่มผลไม้ไฟเบอร์สูง เมล็ดพืช ผักใบเขียวและธัญพืชเต็มเค้า แม้ว่าจะไม่มีอาหารวิเศษที่ช่วยให้ขับถ่ายได้แน่นอน แต่ถ้าให้เลือก ผมคิดว่าอาหารที่เหมาะที่สุดและตอบโจทย์คือ กาแฟ